Floppy disk เนี่ยนะครับผมเกิดไม่ทัน จริงๆ ผมเกิดมาก็ 3.5 นิ้วละ ก็เป็นยุคของแบบ Windows 3.1 Windows 95 แล้วมันก็ยังใช้ floppy disk 3.5 นิ้วเนี่ยในการ install อยู่ ผมจำได้ว่ามี 10-20 แผ่นเลยเวลาจะลง Windows รอบนึงใช่ไหมอันนี้ผมก็เลยด้วยความที่ทำงานอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์อย่างนี้นะครับ ผมก็เลยเอ๊ะสมัยก่อนมันเป็นยังไง ผมอยากรู้นะว่าเทคโนโลยีผมรู้เทคโนโลยีสมัยนี้ ผมอยากจะย้อนไปดูว่าเทคโนโลยีสมัยก่อน มันเป็นยังไง floppy disk เนี่ยนะครับมันเริ่มมา มันมีตั้งแต่ขนาด 8 นิ้ว แล้วพอพูด 8 นิ้วภาพในหัวแม่งไม่ใช่ floppy disk มันมีขนาดตั้งแต่ 8 นิ้ว 5 นิ้ว แล้วก็ 3.5 นิ้วใช่ไหม นี่คือ 8 นิ้ว 5 นิ้วแล้วก็ 3 นิ้ว ผมเกิดมาในทันในยุค 3.5 นิ้วตรงเนี้ยมันก็เป็นแผ่นพลาสติกแข็งแล้วใช่ไหมครับ รุ่นแรกเนี่ยที่มันเป็น 8 นิ้วเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนกับพลาสติกบางๆเองนะ มันไม่แข็งอ่ะ คือมันเป็นเหมือนกระดาษอะมันเป็นเหมือนกระดาษ พอคุณมาร่อนๆมันก็จะแบบงอๆคือคำว่า floppy เนี่ยมันหมายถึงพลิกไปพลิกมาแบบว่าอ่อนยวบยาบนี่คือคำว่า floppy
คาบเรียนคอมพิวเตอร์เพศศึกษา
พวกมึงเป็นอย่างเงี้ยพวกมึงเลยโดนด่ากันรู้ป่ะ เวลากูจะเข้าสาระอะไรนะ พวกมึงก็แบบโอ้จะเอาฮาอย่างเดียวเลยจะเอาฮาอย่างเดียวมึงโดนคนใน YouTube ด่า ว่าพวกมึงเนี่ยเป็นพวกไม่มีการศึกษา เป็นพวกที่เอาแต่ฮาอย่างเดียวเล่นไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จักกาลเทศะนะกูก็มาด่ามึงวันนี้กูด่ามึงอะเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เว้ยคือ floppy disk เนี่ยด้วยความที่มันเป็น floppy มันกระดาษมันแบบ ยองแยยองแยยองแยใช่ไหมเขาก็เลยมีการพัฒนามา แล้วก็เป็นรุ่นแข็ง คือถ้าเกิดว่าคุณเคยเห็น disk drive เห็นป่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัว 5 นิ้วป่ะ คือเขายังใช้แบบว่าอัปเดตระบบนำวิถีนิวเคลียร์อะไรอยู่เลย คือ floppy disk เนี่ยมันสร้างมาทนมาก 30-40 ปีไม่เป็นไร เพราะเป็นไอ้ floppy disk ตัวเนี้ย คือเราที่เราซื้อสมัยประถมที่ผมซื้อสมัยประถมเนี่ย มันแป๊บเดียวมันก็พัง ปี 2 ปีก็พังละ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันทน เพราะว่ามันสร้างมาดีมากนะครับ รุ่นหลังๆมาแบบเริ่มคุณภาพการผลิตมันเริ่มต่ำก็เลยไม่ทน ดังนั้นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมในเรือดำน้ำในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางรุ่นเนี่ยยังมีการ ใช้แผ่นตัวนี้ในการโปรแกรมอะไรบางอย่าง ซึ่งผมว่า Amazing นะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยเว้ยใน floppy disk เนี่ยผมจะบอก ถ้าคุณเปิดมันออกมาเนี่ยจริงๆมันก็มีแค่แผ่นแม่เหล็กข้างในวงกลม มันเป็นพลาสติกแปะสองข้างปึ้งใช่ไหมครับ ตัว 8 นิ้วเนี่ยมันเป็นพลาสติกแบบอ่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็มีผ้ามีอะไรนิดหน่อย แล้วก็เวลาเก็บข้อมูลเนี่ยก็คือเก็บแม่เหล็กหลักการเดียวกันเลยอะไรฮะกับเทปเทปเลยฮะเทป โอ้เด็กไม่รู้จักเทปอีกแล้ว คุณอ่านตามผมนะ cassette เนี่ยพวกมึงเล่นกันอีกแล้วพวกมึงเล่นกันอีกแล้วพวกมึงเล่นกันอีกแล้วเนี่ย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 แข่งกันเล่นมุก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 แข่งกันเล่นไป สำหรับใครที่มาใหม่เด็กใหม่ทุกคนนี่คือธานอส ธานอสทำอะไรดีดนิ้วทีนึงหายไปครึ่งห้อง เราจะแบนคนออกครึ่งห้อง นี่คือคาสเซ็ตเทปที่ใช้หลักการแม่เหล็กนะครับ เพียงแต่ว่าพอ มันมาอยู่ในรูปของ floppy disk เนี่ยนะครับก็แทนที่จะเป็นเทปใช่ไหมครับ ก็เอามาเป็นจานแบบนี้ซะนะครับ แล้วก็อ่านมันเป็นวงกลม แล้วก็หลักการนี้นะครับ ก็จะไปเหมือนกับหลักการของ hard disk drive ในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ hard disk drive ก็ค่อยๆจะหายไปแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันก็มาเป็นเรื่องของ solid state ที่มันได้เร็วกว่าละแต่ว่าก็ยังมีใช้อยู่มาก ไอเวลาที่มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่านข้อมูลเนี่ยนะครับ มันก็จะใช้หลักการของการแม่เหล็กเนาะก็คือการทำให้เก็บข้อมูลเป็นแบบ0กับ1ใช่ไหมครับ0ก็คือการไม่ทำให้มันเป็นแม่เหล็กกับ 1 ก็คือทำให้มันเป็นแม่เหล็กก็คือ magnetize กับ non magnetize แล้วเวลาอ่านเนี่ยเราก็อ่านแค่สนามแม่เหล็กว่า 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 อะไรอย่างนี้แหละนะมันก็เป็นข้อมูลที่สามารถเก็บได้นะครับหลักการเดียวกันไม่ว่าจะเป็น 8 นิ้ว 5 นิ้วหรือ 3.5 นิ้วอ๋อก็ยังมีใช้กันอยู่บ้างอย่างที่บอกนะครับเครื่องบิน 747 บางรุ่นนะครับก็ยังต้องใช้ floppy disk ในการโหลดข้อมูล navigation ถ้าเอาแม่เหล็กมาลูบๆพังหรือเปล่าครับ พังเลยครับอ๋อถ้าเกิดว่าพูดถึง floppy disk คนที่อายุประมาณผมหรือแก่กว่าผมเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเวลาคุณลง Windows ทีนึงอ่ะคุณลง Windows ทีนึงมันมาแบบ 20 แผ่นอย่างเงี้ยคุณก็ใส่ไปแผ่นที่ 1 แผ่นที่ 2 แผ่นที่ 3 ถ้าเกิดว่ามันมีแผ่นใดแผ่นหนึ่งพังก็แตก เมื่อก่อนก๊อป shortcut เกมกลับมาเล่นบ้าน เออจริงๆ เพราะว่าพี่เครื่องนี้มีเกมด้วยใส่ floppy disk ปืดเข้าไป แล้วก็ก๊อปไอคอนมันมาปาก เอากลับมาบ้านเปิดไม่ได้ มันต้องก๊อปทั้งหมดใช่ไหมตอนนั้นเราก็เด็กๆแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เกมเถื่อนในยุคนั้น floppy disk ทั้งโหล จริงๆเกมแท้ก็เป็น floppy disk นะครับ แล้วก็ที่จะพูดถึงวันนี้เนี่ยก็ copy protection เขาอันหนึ่งไว้ที่มันชาญฉลาดมากเลย คืออย่างนี้ เวลาที่คุณจะทำเกมเถื่อนเนี่ยใช่ไหมคุณก็จริงๆ มันไม่มีอะไรหรอก มันเป็นข้อมูลดิจิตอลอะถ้าเกิดว่าคุณก๊อปมาถูกต้อง100%มันก็ใช้ได้100%อะมันไม่มีวิธีการแบบว่าเช็คว่าอันนี้แท้อันนี้เทียมเพราะเวลาก๊อปมันก็ข้อมูลเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีการ copy วิธีการอันชาญฉลาดของเกมหนึ่งนะครับ Dungeon Master มั้งผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันแต่ผมก็ไปดูมาอย่างนี้ครับเวลาที่เราจะป้องกันเกมเถื่อนเนี่ยทุกคน ปกติแล้วอ่ะก็จะไปเล่นกันแบบว่าให้ก๊อปไม่ได้ใช่ไหมเราคุยกันไปแล้วในคลิป มหากาพย์เกมเถื่อนว่าบางทีเขาอาจจะเปลี่ยน sector ของแผ่นให้มันไม่มาตรฐานนะครับหรือใช้วิธีการผลิตที่ไม่มาตรฐานทำให้เวลาก๊อปไปเนี่ยมันก๊อปไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะ fail ที่ขั้น Copy แต่เกมเนี่ยมันทำพิเศษเกมที่ทำ Copy Protection ได้ดีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเอ้ยทำเหมือนว่าก๊อปสำเร็จก๊อปมาก๊อปได้พอไปเล่นปุ๊บมีวิธีการบางอย่างตรวจว่าเฮ้ยเกมนี้ก๊อปมาอย่างเช่นเกมไอ้ Spyro อะไรเงี้ยใช่ไหมคุณเล่นไปเลย ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Copy เกมเถื่อนมามันสักพักหนึ่งมันจะมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในเกมไม่ว่าคุณจะไปเจอ monster แปลกๆก็จะมีอะไรวิ่งมาตัดหน้าคุณตลอดเวลาทำให้คุณเล่นจนจบเกมไม่ได้เพราะคนหงุดหงิดอ่ะก็คือตอนก๊อปไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยก๊อปได้ crack ได้เล่นได้สบาย แต่พอไปเล่นแล้วเอ๊ะแปลกๆใช่ไหมครับเหมือนกับเกมอะไรนะเกม Developer Simulator อ่ะใช่ป่ะที่ถ้าเกิดคุณก๊อปเกมเข้าไปเล่น มันก็ก๊อปได้อะเล่นได้นะครับ แต่พอเล่นไปเล่นมาปุ๊บอยู่ดีๆ คุณก็จะโดนแบบอีเวนต์ในเกมเหตุการณ์ที่ทำให้คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เกม Dungeon Master นี้ก็เหมือนกัน ก็คือตอนก๊อปอะก๊อปได้เว้ยก็เล่นได้ไง ไม่มีปัญหาแต่พอเล่นไปปุ๊บเวลาคุณจะปามีดปุ๊บสมมติเจอศัตรูจะปามีดใส่ป้าบ มีดแม่งจะค้างอยู่กลางอากาศ ประตูบางประตูจะเปิดไม่ได้เออยิงกระสุนแล้วกลายเป็นไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเกมเนี้ยค่อนข้างพิเศษเพราะว่ามันอยู่ใน floppy disk ครับ แล้วก็เลยจะเอามาเล่าในวันนี้ ก็คือกระบวนการเนี้ย ตัวแครกเกอร์นะพวกแฮกเกอร์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็หาอยู่นะนะฮะ คือคุณไม่รู้เลยว่าคุณ crack เกมนี้สำเร็จหรือเปล่า จนกว่าคุณจะเล่นจบไปทั้งเกมถูกไหม เพราะว่าไอสถานการณ์แปลกๆเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เว้ย คือสมมติผ่านด่าน1ด่าน2ยังเล่นได้อยู่ พอด่าน3เหตุการณ์แปลกๆเริ่มเกิดขึ้น ก็คือ crack ไม่ได้ดังนั้นทุกครั้งที่คุณมีวิธี crack วิธีใหม่ออกมา แล้วคุณอยากจะตรวจสอบว่า ไอ้มัน crack ได้ไหมอ่ะ คุณแม่งต้องไปเล่นให้มันจบเกมก่อน <laughs> แค่นี้มันก็แตกละ คือมึงมีวิธีการใหม่มาปั๊บมึง ต้องไปเล่นเกมให้จบหนึ่งรอบ แล้วเพื่อที่จะตรวจสอบว่าเฮ้ยทุกฟังก์ชันทุกฟีเจอร์แม่งใช้ได้นะเว้ยแค่นี้ก็ถ่วงเวลาได้ค่อนข้างนานละถูกไหมครับ ก็เกมนี้ปรากฏว่า 1 ปีครับกว่าที่จะ crack ได้ ซึ่ง 1 ปีเนี่ยถือว่าเป็นเวลาที่นานมากสำหรับการ crack เกมหนึ่งเกม เพราะว่าปกติแล้วเกมเนี่ย crack กันแบบหลักชั่วโมงครับ ถ้าเกิดว่ามันรู้ว่า patch ตรงไหนมันแก้ไม่ยากจริงๆฮะในทางคอมพิวเตอร์เราคุยกันไปแล้วในมหากาพย์เกมเถื่อนว่ามีการ patch นั่น patch นู่น patch นี่ลองไปดูคลิปเก่าดูนะครับแต่ประเด็นก็คือไอ้เกมเนี่ยมันไม่รู้เว้ยว่าระบบป้องกันมันอยู่ตรงไหน เพราะตอนก๊อปก็ก๊อปเสร็จเล่นก็เล่นได้ก็คือมึงต้อง เล่นใหม่ทุกรอบเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ Lord of the Ring Battle for Middle Earth 2 เล่นไปเล่นมาฐานบึ้ม <laughs> โหลดเถื่อนเออก็คน crack ก็หาไม่เจออยู่เป็นปีฮะว่าทำไมว่าเอ๊ะมันมีวิธีการป้องกันตรงไหน คือตอนที่เขาขึ้นรูปเนี่ยนะครับ เขาใช้วิธีนี้ครับ ตัว floppy disk นะตัว floppy disk ก็คือมันเป็น 3.5 นิ้วแล้วล่ะตอนนั้นน่ะเกิดเรามาดูเนี่ยนะครับเวลาที่เขาจะเขียนแต่ละบิตให้เป็น0กับ1ใช่ไหมครับ มันก็ใช้วิธีการก็คือใช้แม่เหล็กไปกระตุ้น material ของแผ่นเนี่ยนะครับ มันก็จะถูก magnetize หรือว่าคือการทำให้เกิดเหนี่ยวนำเกิดความเหนี่ยวนำแม่เหล็กนะครับ ก็จะเป็น 0 กับ 1 ถ้าเกิดว่าไม่มีความเป็นแม่เหล็กก็คือบิต0ถ้าเกิดมีความเป็นแม่เหล็กก็คือบิต1ทีนี้ไอเกม Dungeon Master เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่บิตหนึ่งในดิสนี้นะครับ ที่เขาทำเป็น fuzzy bit fuzzy bit คืออะไรนะครับ คือเหมือนกับว่ามัน magnetize ไปครึ่งหนึ่งละ แล้วมันก็เลิก ไอตัวบิตตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยอยู่กึ่งๆ ระหว่างความเป็นแม่เหล็กกับความไม่เป็นแม่เหล็ก อ่านรอบแรกอาจจะอ่านว่า 0 อ่านรอบ 2 อาจจะอ่านว่า 1 อ่านรอบ 3 1 อ่านรอบ 4 0 คืออ่านแต่ละครั้งค่ามันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วมันถือว่าเป็น defect นะครับ หรือว่าเป็นข้อผิดพลาดทางการผลิต แต่ว่าเขาจงใจให้มันเกิด defect ที่บิต ตำแหน่งนี้เท่านั้นตำแหน่งเดียวเลย เวลาที่คุณโหลดเกมจาก pad นะครับ มันก็จะมาอ่านดิสที่ตำแหน่งนี้นะครับ มันจะอ่าน 5 รอบ ถ้าเกิดว่าอ่านแล้วค่าเหมือนเดิมทุกรอบ ก็คือ มึงใช้แผ่นก๊อปแล้วใช่ไหมเพราะว่าแผ่นก๊อปเวลาที่มันก๊อปมันก็จะอ่านครั้งเดียวแล้วมันก็จะเขียนตามที่มันอ่านได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นแผ่นแท้เนี่ยไอ้บิตเนี่ยมันเขียนไม่ได้อ่านไม่ได้มันอยู่ตรงกลางถ้าเกิดว่าอ่าน5รอบแล้วมันมีค่าต่างกันก็แสดงว่าอ๋อไอ้เหี้ยเนี่ยแผ่นแท้ ใครจะไปรู้ฮะแต่ว่าทันทีที่รู้นะว่าอ๋อ มึงงี้ก็ patch ได้ทันทีเข้าใจไหมคือวิธีการ patch เนี่ยมันไม่ยากแต่ต้องรู้ว่า patch ตรงไหนแค่นั้นเอง ใครจะไปรู้ครับว่าทำไมอยู่ดีๆมันอ่าน disk ใน sector นี้3รอบ4รอบ5รอบติดต่อกัน ก็คือจงใจทำให้เกิด defect ในบิตนั้นบิตเดียวดังนั้น ทุกแผ่นของเกมนี้เนี่ยก็จะมี defect ที่บิตนี้ โอ้โห genius นะ มันก็คือ servo motor ใช่ไหม servo stepper motor อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้มันขยับในความถี่ที่ตรงกับโน้ตมันก็ทำได้ละแล้วก็มีไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับมีคนพูดถึงเรื่องของ write protection เนาะ write protection ของ disk ก็คือแบบว่าเหมือนกับคุณเซฟไฟล์งานอะไรสำคัญไว้แล้วคุณก็สามารถที่จะเปิด write protection ก็คือไม่ให้อะไรมาเขียนทับใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีแค่ไอช่องเนี่ยคุณเห็นป่ะผมซูมให้คุณดูแล้วเนี่ยก็คือไอตรงเนี้ยคุณก็เลื่อนปุ๊บแล้วหลักการทำงานของมันก็คือไม่ยากนะครับมันก็แค่เอาเลเซอร์มายิงผ่านช่องนี้ถ้าเกิดแสงผ่านได้ก็คือเขียนได้ถ้าเกิดแสงผ่านไม่ได้ก็คือเขียนไม่ได้นะครับอันนี้คือเวอร์ชันที่อัปเกรดมาแล้วนะครับแต่ว่าไอตัวรุ่นแรกเนี่ยหนักกว่านั้นอีกนะครับก็คือมันเป็นกระดาษคือเขาจะเจาะรูไว้ให้นะครับก็ไอตรงนี้มันก็จะเป็น Write Protection เขาทำแบบนี้คุณดูดิในรูปนี้คือ Write Protection เปิดคุณเห็นปะ เขาเอาเทปปิด คือจริงๆตรงนี้มีรูเว้ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอา Write Protection คุณก็เอาเทปมาปิดแปะปุ๊บแล้วเลเซอร์มันก็ยิงผ่านแสงก็ยิงผ่านไม่ได้มันก็จะไม่เขียน <laughs> ง่ายไหมตอนแรกอ่ะมันมีด้านเดียวถูกป่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยในเมื่อมันเป็นไอ้ที่มันเป็นกลมๆแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมแทนที่เราจะอ่านด้านเดียวใช่ไหมครับเราก็ได้อ่าน2ด้านดิถูกป่ะเพราะว่าก็เขียนข้อมูลได้2ด้านก็เหมือนเทปไง ก็เลย ทำให้มันเขียนข้อมูลได้2ด้านพอเขียนข้อมูลได้2ด้านปั๊บคุณคิดถึงสภาพแผ่นที่เป็นแบบเนี้ยแต่ว่าหัวอ่านมันมีอยู่ด้านเดียวนะหัวอ่านมีอยู่ด้านเดียวเวลาที่คุณอยากจะกลับด้านคุณก็ต้องพลิกแผ่นนี้กลับด้านใช่ไหมครับแต่พอคุณพลิกไปอีกด้านหนึ่ง ไอเนี่ยมันก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ละแล้วเลเซอร์แต่เลเซอร์มันอยู่ที่เดิมเลเซอร์มันก็จะยิง มาเจออะไรฮะมาเจอกับไอ้เหี้ยขอบนี่ก็คือ write protection ก็คือจะเขียนไม่ได้เพราะว่าเลเซอร์มันก็ยิงมาปุ๊บอ้าวแสงผ่านไม่ได้นี่หว่า write protection ทั้งที่จริงๆแล้วคือแผ่นมันกลับด้าน ทำยังไงรู้ไหมฮะวิธีทำก็ไม่ยากครับเอากรรไกรตัดก็ได้เหมือนกัน หรือเขามีขายเป็นสแตมป์แบบนี้ฮะก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ดิสได้2ด้านใช่ไหมครับคุณก็ไปซื้อ staple มา แบบนี้ฮะเป็นรูแบบขนาดพอดีมาก หนีบแปะ <laughs> เอ๊ะ genius อะอันนี้ผมเกิดไม่ทันนะผมมาเล่าเฉยๆ <laughs> แต่ว่าผมเกิดมามันก็ยุคที่มันเป็นอันเล็กที่มันเป็นพลาสติกแข็งแล้วนะครับ ตรงนั้นก็เป็น2ด้านเรียบร้อย แล้วหัวอ่านสมัยใหม่เนี่ยมันจะมีหัวอ่านทั้งบนทั้งล่างแล้วนะครับไม่ต้องกลับด้านดิสอีกต่อไปนะแต่มันก็ยัง 1.44 เมกะไบต์อยู่ดีนะครับ